สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับกล้องตัวนี้ครับ Sony ZV-E สิบ ตัวแรกนะครับ ไม่ใช่ Mark ทู วันนี้พี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับวิธีการตั้งค่าสำหรับการถ่ายภาพนิ่งนะครับ จริงๆแล้วก็มีหลายคนนะครับถามเข้ามาว่า ZV-E สิบ เนี่ยถ่ายภาพนิ่งได้ดีไหมนะครับ ซึ่งจริงๆโดยเบสิกพื้นฐานแล้วพี่ว่ากล้องแบบนี้มันคือกล้องถ่ายรูปนะฮะ แต่ณปัจจุบันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นกล้องไฮบริดก็คือถ่ายได้ทั้งภาพนิ่ง ถ่ายได้ทั้งวิดีโอนะครับ แต่คนส่วนมากก็จะใช้ตัว ZV-E สิบ เนี่ยเอาไปถ่ายวิดีโอซะเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่าเป็นกล้องของ Creator นะครับสำหรับคนที่แบบที่เน้นงานวิดีโอนะครับ แต่กล้องตัวนี้ครับ Sony ZV-E สิบ ก็ถ่ายรูปได้ดีนะครับ วันนี้พี่ก็เลยจะมาพูดถึงวิธีการตั้งค่านะครับ ว่าเราจะตั้งค่ายังไงเพื่อให้ได้ภาพสวยคมชัดมีคุณภาพแบบมืออาชีพ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของโหมดของการถ่ายภาพนะครับ ซึ่งคนส่วนมากก็จะตั้งเป็น auto นะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยครับคือเป็น Intelligent Auto นะให้เปลี่ยนโหมดจากโหมด Auto เนี่ยเป็น Manual นะครับ เข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าที่สามนะครับ สามทับสิบเอ็ด เนี่ยครับจะเห็นว่าเขียนว่า Shoot Mode นะครับ ตอนนี้เป็น Intelligent Auto นะครับ เลือกเข้าไปนะครับ ข้อดีของ Intelligent Auto หรือระบบ Auto เนี่ยก็คือกล้องจะตั้งค่าให้ทุกอย่างนะครับ แต่บางทีอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังไว้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นการตั้งค่านะครับที่ Manual นะครับเนี่ยเลื่อนมาที่ M นะครับเป็น Shoot Mode ที่เราสามารถตั้งค่าเองทุกอย่างได้นะครับ กดเลือกนะครับ ซึ่งเราจะตั้งได้ทั้ง Speed Shutter นะครับด้านบนเนี่ยนะครับ แล้วก็ค่ารูรับแสงนะครับ แล้วก็ค่า ไอ เอส โอ นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเองได้นะครับ อย่าง Speed Shutter ก็ควบคุมในเรื่องของความเร็วนะครับ การจับภาพที่มีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอะไรเงี้ย แล้วก็รูรับแสงก็คือควบคุมระยะชัดว่าเราจะเอาชัดลึกชัดตื้นแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไอ เอส โอ ช่วยควบคุมในเรื่องของ noise นะครับ อย่างที่รู้กันยิ่ง noise เยอะความคมชัดก็จะยิ่งลดลงนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือในเรื่องของความมืดความสว่าง over under นะครับ ซึ่งตัว ZV-E สิบ เนี่ยไม่มีช่องมองภาพนะครับ เวลาเราจะถ่ายภาพเราก็ต้องดูจากจอที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ ซึ่งจอเนี่ยบางทีความมืดความสว่างนะครับ อาจจะไม่ตรงอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีตาเราเห็นเนี่ยพอดีใช่ปะแต่พอได้ภาพออกมาเนี่ยภาพบางทีก็มืดไปสว่างไปเนี่ยเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่เมนูที่สองนะครับ Movie นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่หน้าที่เจ็ดนะครับ เนี่ยจะมีคำว่า Zebra Setting นะครับ กดเข้าไป อันเนี้ยปกติก็จะไม่ค่อยมีใครเปิดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่รู้ว่าวิธีการใช้งานใช้งานยังไงนะครับ ถ้าใครไม่รู้นะครับ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่า รู้ไหมว่าการใช้งานของ Zebra ทำยังไงนะครับ ก็อันนี้ให้เปิดนะครับเป็น on แล้วก็ไปที่ Zebra Level นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถตั้งได้นะครับว่าเราจะตั้งเป็น level เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัว Zebra นี่ก็จะทำให้เรารู้ว่าภาพที่เราถ่ายเนี่ยมืดหรือสว่างไปหรือเปล่านะครับ ถัดมาก็คือในเรื่องของ White Balance นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคนส่วนมากจะตั้ง White Balance เป็น auto นะครับ แต่พี่ขอแนะนำว่าให้ตั้ง White Balance เป็น Daylight นะครับ เพราะว่า Daylight คือแสงที่ตาเราเห็นนะครับ แสงสีที่ตาเราเห็นก็คือแสงสี Daylight ที่มาจากดวงอาทิตย์นะครับ อย่างการถ่ายพลุถ่ายอะไรอย่างเมื่อกี้ อย่างตัวเนี้ย Shooting Mode เนี่ยเขายังเป็น M แล้วมีหลายคนนะครับตั้ง Auto White Balance ไปถ่ายพลุ แล้วก็ส่วนมากก็จะไม่ได้สีพลุตามแบบนี้ เพราะว่า White Balance ของกล้องจะถูกหลอกนะครับ ก็คล้ายๆกับจอคล้ายๆกับการวัดแสงนะครับ ส่วนมากก็จะถูกหลอกกัน เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของสีเนี่ยเพื่อไม่ให้กล้องถูกหลอก เราจะตั้ง White Balance เป็น Daylight นะครับเพื่อให้ได้แสงสีที่ถูกต้องตลอดเวลานะครับ ไปที่หน้าที่ แปด นะครับนะครับ อันแรกเลย White Balance ตอนนี้เป็น auto นะครับให้ตั้งเป็น Daylight นะครับ ซึ่ง White Balance แต่ละอย่างก็จะแก้ค่าสีแต่ละอย่างนะครับ ซึ่งสีที่ถูกต้องที่สุดก็คือสี Daylight นะครับ ถัดมาก็คือขนาดของไฟล์นะครับ ส่วนมากเราก็จะตั้งเป็น JPEG กันนะครับ แต่อันเนี้ยพี่แนะนำให้ตั้งเป็นไฟล์ RAW นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่หน้าแรกเลยนะครับ ไปที่ไฟล์ format ส่วนมากเราจะตั้งเป็น JPEG กัน ให้เปลี่ยนเป็น JPEG and RAW นะครับ สาเหตุที่เป็น JPEG and RAW เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟล์ RAW อย่างเดียวนะครับ อันบนเนี่ยไฟล์จะมีขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเวลาเราเลือกรูปเนี่ยที่พี่เลือก JPEG and RAW เพราะว่าในการเลือกรูปนะพี่จะเลือกรูป JPEG ก่อน เพราะว่ารูปที่ถ่ายส่วนมากก็ไม่ได้ใช้ทุกรูปใช่ไหมเราก็จะเลือกรูปโดยการเลือกจากไฟล์ JPEG นะพอเรารู้ว่าเราจะเอารูปไหนนะเพื่อไปทำต่อ พี่ก็จะเลือกไฟล์ RAW นะเพื่อไปทำต่อใน Lightroom นะแล้วก็ตัว JPEG เองนะครับก็จะตั้งเป็น Standard นะครับก็คือเป็นไฟล์ที่เล็กที่สุดนะครับ อย่างสุดท้ายก็คือในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับอยู่ที่หน้าที่ สี่ นะครับ ส่วนมากนะ focus area เนี่ยส่วนมากจะตั้งกันไว้ที่ Wide นะครับ แล้วก็พอเลือก Wide นะครับจุดโฟกัสก็จะอยู่ทั่วไปเลย ซึ่งเราไม่สามารถเลือกจุดโฟกัสเองได้นะ บางทีอาจจะโฟกัสผิดจุดนะ เพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกไปที่ flexible spot นะครับ อันเนี้ยจะทำให้เราสามารถเลือกได้ว่าจุดโฟกัสที่เราเลือก อย่างตอนเนี้ยโฟกัสที่มือใช่ปะกรอบแดงๆเนี่ยพี่ตั้งกรอบโฟกัสให้เป็นสีแดงนะครับ พอเราเลือกนะครับเนี่ยเราสามารถเลื่อนจุดโฟกัสได้นะครับว่าจะให้โฟกัสที่ตรงไหน ซึ่งอันเนี้ยจะช่วยให้การโฟกัสเราแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยเลือกที่หน้า ซึ่งการตั้งค่าทั้งหมดนี้นะครับ พี่เอาฟังก์ชันทั้งหมดมาไว้อยู่ในฟังก์ชันเมนูนะครับ มีระบบถ่ายภาพนะครับ มี White Balance นะครับ มี Focus Area นะครับ มีไฟล์ format มี Zebra นะครับ ซึ่งเวลาเราจะเปิดปิดหรือเราจะเปลี่ยนก็สามารถทำได้เลยนะครับ ซึ่งการตั้งค่าฟังก์ชันเมนูนะครับก็ไม่ยากนะครับ ไปที่เมนูที่สองนะครับ หน้าที่ แปด นะครับ เนี่ยครับ ฟังก์ชันเมนู setting นะครับ เข้าไป อันนี้เขาจะแยกไว้เลยว่าเป็นของภาพนิ่งกับเป็นของวิดีโอนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ฟังก์ชันเมนูเนี้ย โชว์ค่าอะไรนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ ห้า ทิปการตั้งค่า ลองเอาไปตั้งค่ากันดูนะครับ พี่เชื่อว่าน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่ไม่เคยตั้งค่าแบบนี้เลยนะครับ หลายคนอาจจะใช้ระบบออโต้มาโดยตลอดอะไรเงี้ย พอไปลองตั้งค่าแล้วลองถ่ายดูได้ผลยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ